หมู่บ้านเศรษฐศิริบางโทรัดพระรามสอง จองเพียง ห้าพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาทค่ะ ฟรีดาวน์พร้อมอยู่กู้เต็มให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียวแต่งใหม่อยู่ใกล้พระรามสองเพียง หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรค่ะ หลังนี้เราต่อเติมครัวและก็พื้นที่หน้าบ้านกว้างโล่งสบาย พิเศษ สอง ห้องนอนนะคะ จะฟรีแอร์ห้องนอนใหญ่ค่ะ มี หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัวบิวท์อิน และก็ หนึ่ง ห้องโถง สามารถจอดรถได้ สอง คันค่ะ ในบ้าน หนึ่ง คัน และก็บริเวณหน้าบ้านอีก หนึ่ง คันค่ะ บ้านปรับปรุงตกแต่งใหม่ทั้งหลังสวยน่าอยู่มากนะคะ มีระบบประปาไฟฟ้าพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ จุดเด่นของบ้านหลังนี้นะคะ คือ หนึ่ง บ้านสวยตกแต่งใหม่ทั้งหลัง แล้วก็ต่อเติมครัวและหน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว ปูพื้นกระเบื้องให้ทั้งหมดค่ะ สนใจติดต่อพี่หมู ศูนย์ แปด หก ห้า สอง ศูนย์ สี่ ห้า สี่ หนึ่ง ค่ะ